หน้านะครับ ตัวนี้นะ ก่อนล้างนะครับ อันนี้คือก่อนล้างนะ ยังไม่ได้ล้างนะครับ ก่อนล้างนะครับ ครับ อันนี้คือ ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ เพจ body หน้านะครับ เพจ body หน้านะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าปล่อยไว้ให้โดนความชื้นพอสมควรนะ เกือบเป็นสนิมแล้วนะครับ เคลียร์ได้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม ครับพี่อันนี้รื้อสไลด์เก่าออกแล้วนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พร้อมใส่สไลด์ใหม่แล้วก็ test แล้วนะ นี่นะครับ mix พี่ยังโอเคนะ ยังดีอยู่เลยนะ ภายในเนี้ย นะยังใหม่อยู่เลยครับนะ ทำความสะอาดแล้วใหม่เลยนะครับพี่ เห็นไหม ช่วงนี้ ฝุ่นก็มีเยอะพอสมควรเหมือนกันลืมให้ดูก่อนนะครับทำความสะอาดไปก่อนแล้ว นะครับ แต่พวก volume เนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับ ฝุ่นไม่ค่อยมี มีแต่ช่วงตรงสไลด์นะครับ ก็น่าจะไปตามสภาพอายุการใช้งานมันสไลด์นะครับ ก็เดี๋ยวผมไปใส่ สไลด์ใหม่ก่อนนะครับเดี๋ยวก็พร้อม test ครับ ครับพี่อันนี้เปลี่ยนสไลด์ใหม่แล้วนะ เดี๋ยวพร้อมที่จะ test แล้วก็ ทำทุกอย่างหมดแล้วนะเคลียร์หมดแล้วนะล้างสวิตช์ ล้าง volume ล้างบอร์ดให้แล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสไลด์ใหม่แล้วนะครับ พร้อม test ใหม่ พร้อม test แล้วนะครับ ตอนนี้ สไลด์สเปคตรงนะ 10KA นะครับ 10KA นะ อ่ะโอเคครับพี่เดี๋ยวไป test